สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากิน ขนมเส้น ก็แขนเสียก่อน <laughs> เฮ็ดแล้วใหม่ๆจ้ะเฮ็ดแล้วใหม่ๆว่าสิไปซื้อผักแล้วบ่ได้ซื้อดอกเพราะว่า เอาผักในตู้เย็นเอา ปิดก่อนเดี๋ยวจังเมืองต่อ รายการโหนกระแส มามาจ้ะ พร้อมแล้ว น้ำยาขนมจีน ปุ่นนะพี่น้องอุ้ย เข้มข้น ปลานิล ตีนไก่ น้ำลายไหล พอดีมีผักอยู่ในตู้เย็นอยู่หน่อยหนึ่ง เอาอันรถไปเฮ็ดก็เลยอันเอารถไปตรวจสภาพจ้ะไอ้ครบ ปีหนึ่งต้องไปตรวจเทื่อนึงเนาะก็เลย บ่ทันได้ไปซื้อผัก อืมชิม ก็เลยกินก่อน หิวแล้วไม่รอแล้ว <laughs> รอรถอยู่รอให้เขาโทรมาเดี๋ยวจะได้ไปเอารถจ้ะนี่ผัก ผักในตู้เย็นจ้ะพี่น้อง กินไปก่อน หยุดหลายวัน หยุดปีใหม่หลายมื้อ แต่เจ้าจะใกล้จะกินผักให้หมดก่อนใกล้บ่เอามาใส่นี่หมดจ้ะเพราะว่า กินบ่หมดอืออิหยัง กินบ่หมดเดี๋ยวก็จะได้กินอีกนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเอามาใส่นี่เดี๋ยวไอ้ ผักเละ กินบ่หมดจะได้ เพราะว่า ผักอยู่นี่แพง ค่าใช้จ่ายต่างประเทศแพงเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยู่ต่างประเทศเนาะ อันนี้ประเทศประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะแต่ประเทศอื่นก็บ่รู้ อืม โอ้แซ่บ เคียง ผิงไฟจ้ะทุกคนเมืองพุ่น นั่งผิงไฟ ห้องรับแขกก็เปิดไอ้นั่นเอาเปิด เครื่องทำความร้อน บนบ้านก็เปิดเครื่องทำความร้อนเพราะว่า อันลูกไก่บ่ บ่ค่อยมักอันนี้ อืม <laughs> แซ่บมาเด้อมาเด้อจ้ะ หอม หอมม่วง ว้าวได้ละ แคบหมู ใส่ลงไป มีอะไรก็ใส่ลงไป เอาลูกโดดจักจวดก่อน มาค่ะ ลูกโดด สวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อจ้ะ <laughs> ข้าวอยากพี่น้องไปบ้านแม่ ไปด้วยอืม บ่ได้มาสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี สวัสดีปีใหม่ทุกคนก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นยังไงเนาะฉลอง ม่วนกุ๊บจ้ะ ลูกใกล้กับบ้านได้เปิดเทอมดอกพี่น้องมันที่หยุดหอยมันที่เกียรติพุ่น หยุดหลายมื้อต่างประเทศ หอมเปรย์ ซื้อมาตั้งแต่มื้อตำกุ้งไปเลยจ้ะ ใกล้จะไปวัดแล้ว โอ้เผ็ดบัดนี้ ลูกโดด บ่เซ็ตบ่ได้บ่เซ็ตสิย่อย ฉลองปีใหม่ม่วนกุ๊บ บางคนก็ หยุดหลายมื้อเนาะจ้ะบางคนก็สิหยุดยาวบางคนก็เดินทาง กลับไปทำงานแล้วเข้าโหมดทำงาน ผู้ใดเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง ไก่ก็ไปฉลองอยู่บ้านแม่ อัน กลับมา <laughs> เกือบเข้าบ้านบ่ได้หิมะ ต้นหอมออกดังที่รถ แนวมัก ขนมเส้น ถ้าได้อัน ถ้าได้บอกทั่วบ้านเสาก่อนมาใส่เนาะพี่น้องทั่วใหม่ๆกรอบๆจากสวนเนาะก็สิโอ้ยแซ่บค่ะ มันไปร้านไทยมื้อนี้ก็ไปร้านเอเชียมื้อนี้ก็บ่มีของหรอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาหยุดหลายมื้อแม่นไปก็จะมีเป็นแต่ของแบบ เน่าแล้ว คือสิแม่นแบบ อังคารหน้าพุ่นล่ะอังคารหน้าพุธหน้า จังจะมีของหมาใหม่ เพราะว่าเขาหยุดกันปีใหม่ ก็สิมีตั้งแต่ของค้าง ของเก่าไปก็สิบ่ได้หยังดอกจ้ะ เมืองสง อยู่ต่างประเทศมีกะหล่ำก็รู้แล้ว <laughs> กะหล่ำไอ้กรอบๆนี่ก็หากินยากเลยพี่น้องสิมีอยู่บางซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่ามันจะเป็นกะหล่ำอยู่นี่เขาเอิ้นกะหล่ำซัมเมอร์เนาะมันจะเป็นยามของมันสิมีแต่หน้าร้อน เผ็ด <coughs> เผ็ดอยู่เด้ พริกแห้ง ไก่บ่ค่อยมักไอ้น้ำยาแบบกะทิแตกมันมักน้ำยาแบบเนี้ยพี่น้อง ใส่ทั้งกะทิ ทั้งแอมกะปิแล้วก็ทั้งปลาร้า แซ่บ ตีนไก่ เปื่อยพอดี อืม อากาศลบหาพี่น้องมื้อน่ะ <coughs> หนาว ออกไปข้างนอกเนี่ยเย็นจ้อย <laughs> เย็นเข้ากระดูก ปวดหัวจี๊ดเลยเด้อจ้ะ แทะตีนไก่ บ้านเฮาเนาะผักหลายๆโอ้ย อยู่นี่ก็ กินตามมีตามเกิด อืมผัก หอมม่วง แซ่บๆเด้อจ้ะกินกับขนมจีน เคยมากิน ล้างดีๆ โอ้ เผ็ด เจอลูกโดด กินกันย่อย <laughs> เฮ็ดหม้อบักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง กินบ่หมดก็ตักใส่ช่องฟรีซไว้ ยามอยากก็เอามาวางไว้ละลายน้ำแข็ง อยากเอาลูกชิ้นใส่ก็เอาใส่อยากเอาตีนไก่ใส่ก็เอาใส่พี่น้อง ถ้าว่าเฮ็ดอยู่นี่ก็เฮ็ด กับข้าวอยู่นี่ก็เฮ็ดหลายๆเนาะจ้ะน้ำยาขนมจีนอิหยังจ้ะ เฮ็ดไว้หลายๆเพราะว่าบางเที่ย ฉุกเฉิน ถ้าอั่น ลงเขาบ่ได้ ก็ได้กินของอัดแข็ง <laughs> บรรยากาศช่วงนี้ก็หิมะห่างแค่หิมะหลายๆก็ตะออดเกณฑ์หิมะหรือหยังแต่ก็บ่ลงเขาถนนมื่นพี่น้องอันตราย ห่างจ้า ปีใดถ้าหิมะหลายๆถนนมื่นรถไอ้รถเมล์ขึ้นมาหับเดี๋ยวหน่อยค่ะ ห่างแค่รถเมล์ติดเด้อพี่น้องไปติดอยู่พู้นทางขึ้นไปเลยบ้านใกล้เพิ่น <laughs> ปีที่แล้วน่ะจน หิมะหลายๆจนโรงเรียนได้สั่งหยุดแหม อันตราย รถไอ้ถนนมื่น แล้วบัดนี้ไอ้ ถนนอยู่นี่ก็แฮ่งแคบเนาะแบบว่ารถแล่นสวนกันจั่งซี้แล้วก็ พอแต่รถสวนกันจั่งซี้เนาะก็แล่นไปหากันมันมื่นพี่น้อง ไอ้อันตราย ครูจนสั่งหยุด โอ้บ่แม่นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นหรือปีที่แล้ว อยู่นี่เด้อยู่แถวบ้านไกลอยู่ โรงเรียนน้องพอลินา ถ้าหม้องใด จังหวัดใดอำเภอใดหิมะหลายก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ครูก็สั่งหยุดเพราะว่าอันตราย เพราะว่าถนนอยู่นี่มันน้อยเพราะบัดนี้รถแล่นสวนกันบางเที่ยแล่น เขาลอยไปหากันจั่งซี้แหม เมินไปหากันเด้ <laughs> อันตราย หิมะหลายๆนี่โรงเรียนก็หยุด รถมื่นน้ำแข็ง ถ้าคนย่างอยู่ข้างทางนี่เราขับรถไปเนี่ยเราต้องแบบ โอ้ยขับไปแบบแทบคลานเอาน่ะ ย้านแบบว่าจังหวะมื่นแล้วไปใส่คนน่ะพี่น้อง อยู่นี่ต้องระวังตั่ว เมื่อปีใหม่น่ะที่ใกล้ไปบ้านแม่ หิมะตก อยู่บยาหิมะตกตกแห้งซ้ำทั้งหิมะแล้วก็แบบว่า ทั้ง หิมะปนฝนน่ะแม่จ้ะแล้วบัดนี้ถ้าเป็นหิมะมาแล้ว พื้นถนนน่ะมันจะเป็นน้ำแข็งมันบ่เป็นน้ำแข็งแล้วพอแต่ ฝนตกลงมาใส่จั่งซี้มันก็สิเป็นคือจั่งเราเอาน้ำแข็งไปจุ่มน้ำแข็งมือไปจุ่มน้ำแล้วมันสิมื่นโอ้ยเกิดอุบัติเหตุตั้งหลายเด้อจ้ะเกิดอุบัติเหตุรถติดขนาดบนทางด่วนเนี่ยเขาเอาเขาเกตอยู่ตลอดเด้เพราะว่าทางด่วนรถมันแล่นเร็วเนาะ ขนาดว่าเขาเอาทั้งเกลือใส่เอาทั้งไอ้เกล็ดหิมะเนี่ยรถเกิดอุบัติเหตุ ทั้งทางด่วนก็หลาย ทั้งทางธรรมดาก็หลาย ขนาดว่าขี่ช้าๆเด้ รถ คือใกล้บ้านล่ะมัน แล่นสากันล่ะมันแค่แลดไปหากัน <laughs> แค่แลด จะแลบไปหากันไหมพี่น้อง ขับรถไปเนี่ยแบบถ้ามีรถสวนมาเนี่ยแบบแทบจะแบบจอดเลยล่ะ <laughs> ย่านแค่แลดไปหาเขา อันตรายหนาเนี่ย ตะกี้ให้ข้อมูลเนาะให้ อยู่นี่อันเขาเอิ้นข้อมูลเนาะอันอันเขาเอิ้นหยังก่อน อำเภอบ่ หลวง เกตหิมะ บัดนี้ถ้าปีใดหิมะ หลายๆรถเกตเกตบ่ทันพี่น้องเออ ขึ้นเขาบ่ได้ เดี๋ยวนี้ตาออดเราเกตเอง ทางเที่ยวพากันไปอั่นปาร์ตี้ไปหยังมาเนี่ยตีสองขึ้นเขาก็บ่ได้ ต้องรอรถเกตมาเกต เพราะว่าแบบถ้าหิมะตกคักๆคราวเดียวทันเดะแบบเขาแล่นขึ้นมา ปึ๊บเพิ่งเสียซ้อเขาแล่นไปสู่พุ่นซ้อเขาง้อขึ้นมาพี่น้องทางพี่ก็เต็มอักราอีกแล้ว ถ้าหิมะสูงก็รถติดซ้ำติดตมล่ะ พี่จะจัด พากันจอดรอเสร็จแล้ว <laughs> รอรถเขามาเกตหิมะเกตบ่ทัน นั่นนี่ตะออดแล้วเกตเองเลย เกตบ่ทันก็ต้องได้รอ ทางแกสิไอ้ตาออดสิไปเฮ็ดงานเพื่อนบ้านสิไปเฮ็ดงานแต่พี่น้องแบบ เพิ่นลงเขาบ่ได้เนาะหิมะมันสูง แล้วรถมันติดบัดเนี่ย บ่แม่นแต่รถเฮาเด้อ ส่วนลงไปข้างล่างอะโอ้ย อากลากแล้วจักไผเป็นไผแล้ว <laughs> รถติดหิมะติดล้อรถซ้ำซ้ำถ้าหิมะติดเข้าไปหมุนในล้อรถ ในบังโคลนรถน่ะพี่น้องเอ้ยซ้ำติดขี้ตม เดี๋ยวงัดออกรถร้อยล่ะล้อหมุนจ้าๆคือเอารถไปขี่ทั้งขี้ตมนี่ล่ะ แกนี่ประจำแต่ว่าได้โทร ไอ้เอิ้นรถมาลากเรื่อยล่ะ <laughs> ขับขึ้นเขามามันเมินเนาะ เมื่อน่ะแล่นลงข้างถนนแคดแลดรถ ก็ขึ้นบ่ได้แล้วบัดนี้ก็รถลากแล้วบัดนี้ มาลากขึ้น อันตราย ประเทศนอร์เวย์หิมะหลาย โอ้ จานใหญ่ๆหมดเลย บัดนี้ก็สิแทะอันนี้แทะตีนไก่ คลิปยาวแล้วเว้าหลาย ผักก็เหลือจ้ะ ผักเหลือต้อง คนน่ะ แล้วก็จะกินต่อ อีก มีกอกสอง <laughs> คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของแม่ไก่พาแซ่บในเด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสุขสันต์วันปีใหม่นะคะ อวยพรหลังปีใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงปีใหม่ก็ยากยากทั้งกับลูกกับเต้าทั้ง บ่ได้อยู่บ้าน